สวัสดีครับ วันนี้ มารีวิวงานคืนไก่กันนะครับ คืนไก่ ของเหล่าตระกูลสอครับ ครับผมงานคืนไก่ครับของเหล่าตระกูลสอเป็นแบบระบบล็อกนะครับ เหมือนดังรูปภาพครับที่ให้ดู แบบล็อกสุดนะครับไม่มีช่องว่าง หลักเป็นหลักซีลายครับ ขนาดของหลักอยู่ที่ เกือบเจ็ดนิ้วครับประมาณนี้ครับ ทั้งหมดมีสามสิบหลักนะครับ เป็นระบบล็อก ทั้งหมดเลยครับสามสิบหลัก ใช้เป็นคืนทางหรือ คืนล้อมได้ครับ ครับรายละเอียดงานประมาณนี้เลยนะครับ สามสิบหลักชุดนี้ห้าร้อยห้าสิบครับผมรวมส่งปลายทางครับ ติดต่อหรือสนใจ ใต้ ลิงก์นี้เลยครับ หรือติดต่อได้ที่เฟซครับเหล่าตระกูลสอนะครับ แอดไลน์เบอร์ตามข้างล่างนี้เลยครับ ขอบคุณครับ